อาจารย์ของผมเองนะครับผมซึ่งเป็น ผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้อาวุธปืนนะครับหรือว่าทฤษฎีอื่นๆเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับ วันนี้ครูหมูก็ให้เกียรติมาร่วม
แต่ยังไม่เพราะว่าขนลุกเนี่ย
ใส่ <laughs> คนลุก
ขนลุกเนี่ย
<laughs> เวลาเจออาจารย์แล้วขนลุกทุกทีครับผมไม่รู้เจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรหรือเปล่าครับ
มีแค่นี้
<laughs> ขนลุกจริงๆครับเนี่ยให้เห็นแขนนะครับ ก็วันนี้ ครูหมูนะครับผมขออนุญาตเรียกครูหมูนะครับ ได้นำอาวุธปืนของสนามนะครับมาให้ผมได้ชมนะครับ ส่วนเรื่องการรายละเอียดรีวิวเนี่ยขอไว้ทีหลังแล้วกันเนาะเพราะว่าอยากให้คลิปนี้เป็นคลิปที่ได้คุยกันสนุกสนานนะครับผมโอเค นะครับเรามาดูอาวุธปืนกระบอกแรกก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นปืนยาวนะครับผมซิกนะครับ ใช้กระสุนขนาด 308 นะครับหรือเรียกกันว่า 7.62 7.62 นะครับ ซึ่งโดยตัวผมเองเนี่ยส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ใช้ปืนยาวอะไรมากมายนักนะครับ จึงไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะแต่ก็อยากพยายามให้ทุกคนได้เห็นนะครับ สิ่งสวยๆงามๆนะครับ เช่นปืนยาวหรือปืนบอกอื่นนะครับก็จะพยายาม เอาปืนอื่นๆมาให้ทุกคนได้เห็นได้มี ปืนทุกกระบอกที่มาวางตรงนี้นะครับเป็นปืนที่เคลียร์เรียบร้อยแล้วปืนปลอดภัยไม่มีกระสุนบรรจุในรังเพลิงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่แมกกาซีนให้ดูก่อนเนาะว่าเรากดแมกกาซีนกันยังไง การกดแมกกาซีนนะฮะเรา ดึงลูกเลื่อนมาข้างหลังแล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะครับกดพร้อมกับดันแมกกาซีนออกนะเนี่ยครับ <laughs> อย่างว่าครับผมไม่เคยได้จับปืนเท่าไหร่นะปืนยาวเท่าไหร่นะครับก็เลยงึกงักหน่อยเนาะ <laughs> โอเคครับเสร็จไปหนึ่งกระบอกนะครับผม
วางนี้ก็ได้
วางนี้เลยนะจะได้เห็นชัดๆนะครับนี่ครับผมกระบอกต่อไปนะครับก็อยากให้ทุกคนเห็นอีกกระบอกหนึ่งเป็นปืนพกสั้นนะครับที่ น้อยคนนะครับที่จะมีนะครับผมก็ไม่รู้ว่าน้อยขนาดไหนนะ ตัวนี้เป็น Desert Eagle นะครับกระสุนขนาด .44 Magnum นะครับ เคลียร์ปืนนะครับผมปืนตัวนี้ค้างสไลด์แมกกาซีนเปล่านะครับ ปืนไม่มีกระสุนอยู่นะครับ
นี่ครับตรงนี้
ครับ ใช้กระสุนขนาด .44 Magnum เห็นไหมครับ โอ้โหตัวนี้เลยครับผม
โอ้นี่ไง
.44 ส่วนอยู่ตัวนี้ .44 อ่านนิ้วนะครับผมอ่านนิ้วตรงนี้ .45 หรือ 11 มม.ทั่วไป แล้วก็ .44 สำหรับปืนกระบอกนี้เลยนะครับ กระบอกนี้นะครับโอ้โห
อันนี้เป็นรองโค้ดนะครับ
ครับ
45 ยาว
ครับ
ใช้สำหรับปืนลูกโม่
ครับสำหรับปืนลูกโม่ 4.45 ลองโค้นนะครับ โอเค โดยรวมแล้วเนี่ย ตัวปืนเปล่าเนี่ยผมว่า ประมาณกิโลครึ่งแน่นอนครับผม มากกว่าแน่ๆ ความสวยงามของเขานะครับโอ้โหแบบ เคลือบทอง ลายเสืออ่ะเดี๋ยวทุกคนเอามองให้ชัดนะครับผมจะมาที่กล้อง เห็นชัดไหมครับ นี่นะครับผม ลายของเขานะครับงดงาม ยอดจริง นะครับสำหรับปืน Desert Eagle นะครับซึ่งเป็นปืนที่ หาดูได้ยากกระบอกหนึ่งนะครับ สำหรับผมเองเนี่ยบอกตามตรงเลยว่านี่คือครั้งแรกเหมือนกันครับที่ผมได้หยิบจับอาวุธปืนตัวนี้นะครับ โอเคครับผม อ่ะ เรามาเริ่มกระบอกต่อไปนะครับเรามาดูอาวุธปืนอีกหนึ่งกระบอกนะครับ ซึ่งขอบอกเลยไว้เลยว่า ผมเองก็หยิบจับครั้งแรกเหมือนกันครับสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับ ซึ่งเป็นปืน FN นะครับขออนุญาตนะครับผมปืนทุกกระบอกอย่างที่บอกไว้นะครับผมกับครูหมูเคลียร์ปืนก่อนแล้วทุกครั้งปืนปลอดภัยนะครับผมไม่มีกระสุนบรรจุในรังเพลิงนะครับแมกกาซีนไม่มีในตัวปืนปืนปลอดภัยนะครับ ครับตัวนี้ FN นะครับผม ใช้กระสุน 5.7 นะครับ ซึ่งเป็นหัวกระสุนตัวนี้นะครับ 5.7 หัวเขาจะเล็กๆเหมือนจุด22แต่ว่าปลอกของเขาเนี่ยเป็นคอขวดนะครับ แน่นอนครับอานุภาพ เจาะทะลุทะลวงแน่ครับผม แมกกาซีนของเขา บรรจุได้ถึง 20 นัดนะครับซึ่ง เป็นการบรรจุแบบไขว้นะครับ ดูเหมือนจะว่าบรรจุได้นิดนะครับแต่ว่าไม่ใช่เลย ได้เยอะเหมือนกันนะครับ 20 นัดไม่ใช่น้อยๆครับ สีของเขา two-tone นะครับ สีตรงนี้บางคนเขาก็เรียกว่าสีเขียวขี้ม้า นะครับ
เรียกสีทะเลทราย
หรือสีเซซายนะฮะแล้วแต่จะเรียกนะชอบกันนะครับผม ก็ มิติตัวปืนนะครับแรกเห็น ตอนแรกนะครับถ้าไม่คนไม่รู้อะไรเลยอย่างผมเนี่ย ยอมรับว่าไม่รู้นะครับ มองลำกล้องกระจี๊ดนิดเดียวนึกว่า.22นะครับ <laughs> แต่จริงๆแล้วโอ้โห อานุภาพไม่จี๊ดเลยนะครับ <laughs> เนี่ยครับผมให้ดูปากลำกล้องนะครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับว่ากระสุนจะทะลุหาท่านนะครับเนื่องจากปืนเราเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าครับผมเล็กนิดเดียว ก็ขออนุญาตให้คุณหมูหยิบจับรีวิวสักนิดนึงนะครับ
อันนี้ก็จะมีหลายสีนะครับแล้วแต่พื้นที่ใช้จะเป็น ทะเลทรายเป็นป่าดิบก็จะเป็นอีกสีนะครับส่วนมากก็จะมีสองสีสีนี้ สีดำ สีเขียวนี่จะหาน้อยมากนะ นี่มีทะเบียนถูกต้องครับทะเบียน
ครับคือปืนทุกกระบอกในนี้นะครับผมเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ Sig Sauer นะครับการต่อทะเบียนก็อยู่ตรงนี้ ครับ ส่วน Desert Eagle นะครับผม ทะเบียนเขา ตอกอยู่ในที่ ในด้ามจับนะครับ เราไม่ได้เจาะจงรายละเอียดมากนักนะครับผมก็ เอามาให้ได้ชมนะครับหอมปากหอมคอเล็กๆน้อยๆนะครับยังไม่รีวิวแบบ ถึงรายละเอียดเบื้องลึกอะไรมากนักนะครับ การรีวิวรายละเอียดเบื้องลึกนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมสำหรับวันนี้ผม ขอถ่ายรูปบรรยากาศรอบๆสนามก่อนนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ
เหมือนเดิมครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอขอบคุณครับ